เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปกันที่จังหวัดยโสธรครับอันนี้หนุ่มนะครับวัย 37 ปีครับเมาเหล้าแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับด้วยการปีนขึ้นไปบนต้นมะขามนะครับแล้วก็ส่งเสียงเนี่ยโวยวายนะครับก่อนที่จะพลัดตกลงมานะครับกระแทกพื้นถนนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับชาวบ้านเนี่ยต้องรีบเรียกกู้ภัยเนี่ยให้เข้าทำการช่วยเหลือครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเมื่อค่ำวานนี้นะครับที่ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 1669 ครับของโรงพยาบาลยโสธรเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีชายนะครับมีคนเนี่ยพลัดตกจากที่สูงได้รับบาดเจ็บบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณริมถนนนะครับทางเข้าหมู่บ้านสะเดานะครับในตำบลตากทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับจึงได้แจ้งกับทางด้านอาสากู้ภัยครับเข้าทำการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยบนถนนนะครับคอนกรีตภายในหมู่บ้านเนี่ยพบร่างชายคนหนึ่งครับนอนได้รับบาดเจ็บสภาพเนี่ยไม่สวมใส่เสื้อสวมเพียงแต่กางเกงยีนขายาว นอนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะแตกแล้วก็มีเลือดไหลมานะครับบริเวณหัวไหล่ซ้ายเนี่ยผิดรูปทราบชื่อต่อมาก็คือนายณรงค์ชัยอายุ 31 ปีอาสากู้ภัยครับจึงได้เร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำตัวเนี่ยส่งไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลยโสธรต่อไปนะครับจากการสอบถามนางแมวเนี่ยอายุ 63 ปีซึ่งเป็นคนชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าว่าอย่างนี้ครับว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บเนี่ยมีอาการเมาสุราเนื่องจากเป็นคนที่ชอบดื่มสุราอยู่เป็นประจำนะครับจากนั้นครับก็เห็นคนเจ็บเนี่ยทำการปีนขึ้นไปบนต้นมะขามบริเวณที่ตั้งอยู่ริมถนนนะครับแม่มีความสูงเนี่ยกว่า 6 เมตรก่อนที่จะมีการส่งเสียงโวยวายโวกเวกนะครับเพราะว่าเกิดจากอาการเมาแต่ว่าไม่มีใครสนใจจนกระทั่งได้ยินเสียงร้องครวญครางเท่านั้นล่ะขอความช่วยเหลือนะครับตนเองเนี่ยก็คือนางแมวเนี่ยจึงได้เดินออกมาดูก็พบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยตกลงมาจากต้นมะขามนะครับลงมากระแทกที่พื้นถนนคอนกรีตได้รับบาดเจ็บเธอเองก็เลยแจ้งกับหน่วยกู้ภัยนะครับให้มาทำการช่วยเหลือดังกล่าวเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่านายณรงค์ชัยเนี่ยแม่เป็นคนชอบดื่มสุรานะครับพอเกิดอาการเมาจัดๆเข้าเมาแบบสุดๆแล้วก็ปีนต้นมะขามข้างถนนนะครับในบริเวณหมู่บ้านนั่นเองจากนั้นก็ขึ้นไปแหกปากโวยวายอยู่ข้างบนนะครับซึ่งต้นมะขามต้นนี้สูงประมาณสัก6 เมตรกว่าๆนะครับจากนั้นก็คงจะเกิดอาการเมา พัดตกลงมากระแทกกับพื้นถนนคอนกรีตจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสุดท้ายกลายที่จะร้องโวยวายนะครับอาจกลายเป็นการเสียงร้องของการร้องครวญครางขอความช่วยเหลือนะครับจนกระทั่งนางแมวเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของบ้านและเห็นเหตุการณ์โดยตลอดนะครับก็ได้โทรไปแจ้ง ทางด้านกู้ภัยเนี่ยให้มาทำการช่วยเหลือและก็ปฐมพยาบาลจากนั้นนะครับก็ส่งคนเจ็บเนี่ยไปที่โรงพยาบาลยโสธรนะครับซึ่งแม่ชาวบ้านเราหลายคนเนี่ยบอกกันเลยว่านายณรงค์ชัยเนี่ยมักจะเมาอย่างนี้เป็นประจำและก็เมาสุราทุกวันด้วยนะครับแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการก่อเหตุที่แหมไม่เคยที่คนในหมู่บ้านเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนนะครับด้วยการปีนต้นมะขามจากนั้นก็พัดตกลงมาสุดท้ายใครล่ะที่เดือดร้อนก็ชาวบ้านกับหน่วยกู้ภัยเนี่ยต้องมาทำการปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้แหมต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะเข็ดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าหายเจ็บแล้วก็น่าจะเข็ดนะครับแต่ว่าถ้าไม่เข็ดถ้ายังดื่มสุราแบบนี้อีกนะครับรับรองเลยว่าวันข้างหน้าไม่เหลือนะครับชีวิตรอดอย่างแน่นอนนะครับนี่ไม่ได้แช่งนะแต่พูดเรื่องจริงนะครับเพราะว่าการเมาสุรานะครับถ้าเมาแบบนี้นะครับแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนชาวบ้านด้วยหน่วยกู้ภัยที่เขาอาจจะต้องไปช่วยเหลือเหตุอื่นเนี่ยต้องมาปฐมพยาบาลคนเมาสุราพัดตกจากต้นไม้นั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้หลายคนในหมู่บ้านเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าแม่อยากให้มันจบไปสักทีนะครับกับคนเมาสุรานี่ก็ถือว่าเหตุการณ์นี้อาจได้รับบาดเจ็บไปนะครับแต่ว่าแขนหัวไหล่ซ้ายนะครับผิดรูปนะครับต้องทำการรักษาอย่างยาวเลยแล้วก็มีการเย็บไปเนี่ยไม่รู้กี่เข็มนะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดหนึ่งครับ
เออ
คนได้มันไปเลยเด้
ขึ้นไปเลยแม่นบ่ยาย
ไปเลยว่ามันว่าอยู่ต่ำๆคือบ้านเขาใส่
ได้ยินเสียงอยู่บ่ครับ
ได้ยินเสียงแล้วมันก็ไปโวยวายอยู่ข้างไปพุ่น
แล้วก็ได้ยินเสียงบ่ครับ
เอา หู ข่อยก็เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่ข่อยว่ามึงขึ้นไปหยังว่าท่านเอิ้นถามมัน มันก็บ่สนใจเฮาดอกเพราะว่ามันเมาหลาย
แต่ได้ยินเสียงอยู่บ่ตอนตก
ตอนบัวบะได้ยินเสียงก็ได้ว่าโอ้บักนี่ตกออกไปคักๆว่าข่อยเลยมาจะสวนท่านนี่
เลยแล่นมาเบิ่ง
เออแล้วแล่นกลับมาพ่อใหญ่เป็ดแล้วก็ขี่รถมาแล้วว่าวับวับว่าท่านเอาพ่อใหญ่ว่าท่าน ข่อยมาแล้วมันขึ้นไปหยังว่าท่านข่อยก็ห้องมานำทางข่อยก็ห้อง
ขึ้นหยังย่ำครับย่ำนี่
เมาหลายเมาเบิดมือ
เมาวะ
เมา